ไปกันที่อีกหนึ่งคู่เป็นคู่พระนางสายเลือดอีสาน
ฮะ
น้องบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์นะคะแล้วก็นางเอกน้องใหม่น้องสกายมาเรียค่ะเป็นลูกครึ่งสาวเยอรมันศรีสะเกษเคลียร์พื้นที่เลยนะรับรองว่าคู่นี้จะเข้าไปอยู่ในใจของคุณได้เลยนะนอกจากความน่ารักที่เข้ากันดีดีตั้งแต่วันที่มีการลองเสื้อผ้าหน้าผมนะบิ๊กเอ็มและสกายค่ะจะชวนมารื้อฟื้นความสนุกแบบบ้านๆใน
ครับ
อยากจะให้ติดตามจริงๆเลยม่วนซื่นกันได้เลยในหมอลำซัมเมอร์นะคะค่ายดาราวีดีโอเขาปัดฝุ่นมาสร้างใหม่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะมาเป็นหมอลำด้วยค่ะ
ไหนโชว์สักนิดนึงดิ
ได้ไหม ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ง่ายเลยนะคะ ที่เราจะโพสต์ด้วยแล้วเซิร์งไปด้วยอย่างเงี้ย
ครับก็ฝากแฟนๆ เจ็ด HD นะครับรอติดตามชมละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์ด้วยนะครับก็เป็นการร่วมงานของผมแล้วก็น้องสกายเป็นครั้งแรกด้วยนะครับพวกเราจะตั้งใจทำผลงานชิ้นนี้ออกมาให้เต็มที่ให้ถูกใจแฟนๆแน่นอนครับ
รอชมรอเชียร์กันได้นะคะ